สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันอีกเช่นเคยดีครับผม วันนี้เราก็กลับมาไต่ rank กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราไปทำคอนเทนต์อะไรมาเยอะแยะไปหมด โอเค ตัวอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผมเอา boon 2อันมาแล้วผมก็คือ boon ลบรอยเท้าแล้วก็ boon heal โอ้โหแล้วเพื่อนนั่งแกะ อะไรวะหน้าแกะหรือ boon ไม่รู้แต่ว่าปั่นไฟก่อนแล้วกัน รีบก่อน ตัวอะไรวะเนี่ยโคตรเงียบเลยอ่ะ อุ้ยโอ้โหโอ้ชัดเจน มานั่งนานอย่างวะเนี่ย แล้วผมก็เพิ่งเห็นด้วยนะ น่าจะมาเพิ่งมาหรือเปล่าก็ว่าอยู่ทำไมเงียบๆ Ghostface นะครับผมตอนนี้เราเจอ Ghostface ฆาตกรเฮ้ยโทเทมไฟอะไรวะเนี่ยขอ boon ทับ โอเคผม boon ทับอุ้ยโอ้โห ที่ดินผีสิงแย่แล้วไล่เพื่อนอยู่ปะน่ะถ้าไล่เพื่อนอยู่คือจบบอกเลย ปั่นไฟก่อนอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมเสียงหัวใจเอ้ยเรียบร้อยหมดตี้หรือเปล่าวะเนี่ย โทเทมเดียวนี้หมดตี้โอเคเขาอุ้มเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไป <laughs> ฮิวคนข้างบนดีกว่า เพื่อนคงด่าผมยับแล้วเนี่ยไปแกะทำไม โอเคผมฮิวคนนี้เลย เฮ้ยเขาอยู่ข้างล่างวะอุ้ยระวางด้วยไง วางด้วยไงโอ้เขาจะขึ้นมาเอาผมแน่เลยวะ ผมก็โดดลงไปแบบชิวๆไงโอเคเราดึงคนนี้เลย เสียงหัวใจหายไปแล้วนะครับผมเขาน่าจะไปที่อื่นอุ้ยโอ้โห <laughs> สะดุ้งเลยอยู่ดีๆก็โผล่มาเลยกันวันเนี้ย jump scare จัดเลยเขากลับมาแล้วน่ะหายตัวมาโอเค เพื่อนโอ้โหเพื่อนยืนบังทำไมวะเนี่ยไปก่อน โอเคครับผม ซ้ำผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนจะไปเอาเพื่อนวะ โอเค แล้วก็ไปฮิวตรงบูธได้นะครับผมตรงนี้อุ้ยโอ้โหเอาผมเฉยเลยแย่ละเข้าสี่แถวทันอยู่นะครับผม ผมจะงกไม้เนาะไม่รู้จะยัดหรือเปล่า อุ้ยโอ้โหแล้วยัดจริงด้วยไงทันปะเนี่ยไม่ทันนะเนี่ย ไม่ทันจริงด้วยไม่เป็นไรครับผมเรามีแทงหลัง เรายังสามารถแทงแก้ตัวได้อีกนะเรียบร้อยเพื่อน อุ้ย แทงไม่โดนเฉยเลย สวยเพื่อนสวย โอ้ตอนนี้ตกเฟส2แบบงงๆไปก่อนดีกว่าอุ้ยโหแล้วเขาย่องมาอยู่นี้ดีนะ ถ้าผมนั่งฮิวต่อนี่คือเรียบร้อยแล้วเนี่ย แย่ละเขาน่าจะซ้ำผมต่ออีกแล้วปะ น่าจะเอาผมแล้วอะตอนนี้ยัง5เครื่องอยู่เลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย ถึงเวลาต้องจริงจังแล้วนะครับผม <laughs> คือถ้าไม่ตายก็คือแบบไม่จริงจังหรอกผมเนี่ยคอนเทนต์จัดโอเคขอฮิวก่อนแล้วกัน ตอนนี้ฮิวได้ครับผม เฮ้ยพังโทเทมผมโอ้โหยังฮิวไม่เสร็จเลยอีกนิดเดียว มานี่มา ไล่ผมนี่มา <laughs> โอเคมาผมจะถึงเวลาอุ้ยโอ้โหตันแย่ละโอ้โหตายยากไปก่อน ตายยากแบบ safe แบบ safe จัดเลยตอนเนี้ยคือถ้าพลาดคือจบเลย โอ้โหถ้าไม่ตายนี่คือผมคงไม่ตั้งใจเล่นนะ <laughs> ต้องรอให้ตกเฟส2เฟส3ก่อนเนี่ยคือตีอะไรเพื่อน ตีอะไรก้าวข้ามมาก็หน้าต่างเหรอ ไม่มีนะโอเคก้าวกลับอ่ะผมฉีกดีกว่าโอเคตรงนี้ แมททึบแบบแมทแบบพวกทึบๆอะไรพวกนั้นอ่ะมันเล่นยากกับ Ghostface นะผมเพราะว่าถ้าเขากด stealth มานี่คือแย่เลยนะ ผมจะพับ safe นะ โอเค save ไปก่อน คือตอนนี้เล่น safe zone จะดีกว่านะ โอเค แล้วผมกระโดดจริงไงกระโดดไปกระโดดกลับไงเพื่อนเอ้ยตีอะไรก่อนตีอะไรก่อนแค้นผมจัดนะเนี่ย เขาจะเอาผมตายวะ ผมต้องยื้อให้เพื่อนปั่นไฟ โอเคตรงนี้สามารถ combo กันได้นะผมเราเล่น combo ตรงนี้ได้ เฮ้ยมีคนปั่นตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยลากมาหาเพื่อนเฉยเลยเพื่อน sorry ไล่ผมต่อปะ โอ้เราไปหาเพื่อนไงโอ้โหลากมาหาเพื่อน แย่ละ โอเคเราไปงั้นเรา <laughs> ไปขอบูนที่เดิมกันแล้วกัน โอเคมีคนอยู่ตรงนี้ปะ ได้ยินเสียงนี่ไงโอเค บูนกันแล้วกันเฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อนจะฮิวเหรอมาฮิวดิ สวยเพื่อนเพื่อนฮิวให้เรานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะบูนตรงนี้เลยเพราะผมหาโทเทมไม่เจอ โอเคตอนนี้บูนลบรอยเท้ากับบูนฮิวผมทำงานนะครับผม รีบปั่นเลยงั้นนะเหลือตั้ง4เครื่องนะผมเนี่ยจะตายอยู่แล้วผมไม่รู้ว่าเขาไปไล่ใครแล้วตอนนี้อุ้ยโอ้โห ชัดเจนอ่ะส่องไฟนะแบบเนี้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ดี <laughs> ที่ยังส่องได้นะโอ้อยู่ดีก็โผล่มาแล้วตัวเนี้ย โอ้โหเอาใครเอาผมมาเนี่ย เอาผมแล้วเสร็จไป2เครื่องแบบรัวๆ เอาผมเลยแล้วผมโดนจริงอุ้ยดัก โดนไปก่อนหนึ่งทีตัวนี้ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ตัวนี้มีใครอยู่หรือเปล่าไม่รู้ขอเล่นตัวนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยดักฉีกนะครับผมตัวนี้ไม่มีคนอยู่นะแต่ว่าปั่นได้เยอะแล้วด้วยไง ปั่นได้เยอะแล้วไงหลอกไฟวะ <laughs> หลอกไฟมาแบบนี้นี่ผมมองอยู่นะ ข้ามเปล่าผมว่าน่าจะข้ามปะไม่ข้ามด้วยโอเคผมฉีกไปเล่น LT ดีกว่าแล้วอุ้ยโอ้โหทันปะเนี่ย เฮ้ยทันปะเนี่ยไม่น่าจะทันนะต้องเสียตายากตายแล้วไปก่อนใจเย็นเพื่อน โอเค โอ้ตรงนี้ได้ผมว่ากระโดดทันนะเนี่ย โอเควิ่งไปกระโดดทันนะครับผมเขาติดอะไรวะหน้า วิ่งติดเฉยเลยงงจัด โอเคมาต้องจริงจังบ้างแล้ว ไม่หลอกไฟโอเคตัวนี้มีไม้ครับผมเราสามารถพับได้ เฮ้ยอะไรแตกอ่ะ โอ้โทเทมอะไรวะหน้าไม่รู้วนไปก่อน น่าจะไม่ได้แล้วปะน่าจะวนได้อีกรอบหนึ่งอยู่โอเคเขาแบบเก็บลายแล้วก็วิ่งติดเสาตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องพับแล้วล่ะพับ safe ไปก่อนโอเค เข้ามาเล็กดีกว่านะมีใครแกะอะไรระเบิดเมื่อกี้ขอทางหน่อยเพื่อนโอ้แล้วเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ด้วย มันไปที่ไหนไม่ได้แล้ว เพื่อนขอทางหน่อย โอเค ขอทางหน่อยนะเพื่อน ไปตีเพื่อนวะ น่าจะเอาเพื่อนแล้วปะ หรือว่ายังมีใจเอาผมนี่เหมือนจะหาผมอยู่แล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมฉีกกลับไปแม่เทพให้นะครับผมแม่เทพเหมือนจะมีไม้อยู่นะ อุ้ยแขนผมจัดเลยฆาตกรคนเนี้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย โหเดี๋ยวไปก่อนตรงนี้ไม่มีไม้แล้วนะครับผม ไม่มีไม้แล้วนะเอ้ยไปเอาเพื่อนโอ้โหแย่ละ ผมนี่ลากใส่เพื่อนรัวๆนี่ไม่ได้ตั้งใจเลยครับผม <laughs> คือผมไม่ได้ตั้งใจ sorry เพื่อนโอเคตอนนี้เหลือเครื่องเดียวนะมีโอกาสรอดอยู่ต้องรีบปั่นอะ โอเคผมฮิวไปก่อนแล้วผมก็จะไปดึงเพื่อนไง จะไปดึงเพื่อนไม่รู้ว่าตอนนี้เขาหายไปไหนแล้วนะ ไม่รู้ว่าสเตลไปไหนก็ไม่รู้นะแต่ขอดึงก่อนแล้วกัน โอเคผมจะ ดึงเขาแล้วปั่นเครื่องนี้เลยโอ้เครื่องนี้ตอนผมมานี่ได้เยอะกว่านี้แล้วเนี่ย นี่ก่อนก็ได้เพื่อน โอเคผมว่าลุมปั่นเครื่องนี้น่าจะเสร็จอยู่นะ มีไม่มีโทเทมโอเค ลุมปั่นเครื่องนี้น่าจะได้อยู่ โอเคเสร็จนะผมว่าเรียบร้อยเฮ้ยเรามาเลยเหรออุ้ยโอ้โห มาเลยเหรอ เพื่อนเอาไม่เข้าไม้ด้วยคนนั้นนะล้มมะเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยผมรอส่องไฟให้ ผมรอส่องไฟให้เพื่อน ไปไหนวะไปเจอเดอะไวท์เฉยเลย โอเคมาปะ หิวเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะ เพื่อนเอาเข้าตู้เฉยเลยไม่มาช่วยกันหิวอ่ะ <laughs> เพื่อนไม่ช่วยหิวให้กลับมาแล้วเนี่ย รอส่องไฟ เดี๋ยวผมรอส่องไฟได้นะครับผม อุ้มเปล่า อุ้มดิ ที่ไหนวะ โอเคน่าจะอุ้มนะเรียบร้อยแบบนี้ก็เรียบร้อยนะ อุ้ยโอ้โหติดต้นไม้ <laughs> ส่องอะไรของผมวะเนี่ยโอ้โหแย่ละส่องให้บอดไปก่อนเพื่อนดึงดิ เพื่อนไม่มีใครมาดึงเลยเหรออุตส่าห์ส่องให้บอดแล้วเนี่ยส่องไปก่อน ส่องไว้ก่อนโอ้โห เพื่อนทำไมนั่งอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ดึงเลยเขาไล่ผมมาเนี่ยดึงเลยเพื่อน ดึงได้ปะนะเพื่อนเป็นงานไหมอะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นงานหรือเปล่านะ โอเคเหมือนเขาจะไล่ผมปะเอ้ยโอเคมีคนดึงอย่างน้อยก็ดึงได้นะ ไปเปิดประตูดีกว่า ตรงนี้บูนผมยังไม่โดนพังนะผมหรือว่าผมจะนั่งฮิวก่อนวะ นั่งฮิวก่อนก็ได้ปะ ผมว่าผมรีบไปเปิดประตูก่อนดีกว่าไม่งั้นเพื่อนตายแน่นอน 100% โอเค เอาเรียบร้อยลงมาแล้วไง มีแทงหลังหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ผมไม่ได้เอาแทงหลังมานะ ใครเห็นแบบเปิดแทงหลังนี่ถือว่ามองผิดนะมองใหม่ได้ครับผมไม่ใช่แทงหลังนะ <laughs> โอเค99ไว้ก่อนเพื่อน มาฮิวตรงในบูนดีกว่า ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะขาแมงมุมขยับยังเหมือนจะยังไล่อยู่นะ โอเคฮิวเพื่อนเฮ้ยมาแล้วว่ะไปบล็อกทีเดี๋ยวไว้ ไม่บล็อกด้วยแล้วฮิวแตกอีกโอ้โห บล็อกได้ไหมนะออเดอร์ไว้ไม่ไปบล็อกฮะ โหเพื่อน เนี่ยละเรียบร้อย ถ้าเดอไว้บล็อกได้น่าจะโอเคครับผมแล้วผมฮิวเสร็จไง ฮิวเสร็จไง โอเคอยู่ในบุญน่าจะฮิวเร็วอยู่นะครับผมถ้าผมฮิวเพื่อนโอ้ยไม่ได้ออกนะ เดี๋ยวไว้ไม่ได้ออกโอเคผมฮิวคนนี้ฮิวเร็วนี่ไง อยู่ในบูนนะผมเราจะฮิวเพื่อนเร็วนะ ฮิวเร็วน่าจะทันนะผมว่าเนี่ยทันหรือเปล่าโอเคทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ไปก่อนเพื่อน ผมจะดึงเดี๋ยวไว้เอง ผมไม่มีรอยเท้าด้วยนะตอนนี้คือฆาตกรเขาไม่เห็นรอยเท้าผมนะเพราะว่าผมมีบูนไง ไปเพื่อน มีแทงหลังหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนระวัง มาทางนี้ <laughs> ผมไม่บังให้ด้วยไง เดี๋ยวผมบังให้มา โอเคครับผม GG น่าจะรอดนะผมว่าเนี่ยรอดสี่ ชิวๆเอาอะไรวะเนี่ยโอ้โห แทงหลังไม่ใช่คนนี้ไม่ได้โดนแขวนนี่ อะไรของเขาวะเนี่ยเราไม่รอดไง ช่วยไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย แล้วผมบล็อกไม่ให้ไป แล้วผมจะมาเจ็บฟรีทำไมวะเนี่ยงงตัวเองเหมือนกันว่าทำไปทำไม โอเคเขาฮิวผมว่าช่วยยากว่ะต้องให้อีกคนหนึ่งไปแอบอ่ะ เดี๋ยวช่วยไงดีวะเนี่ยมันช่วยไม่ได้แล้วเนี่ยถ้าคนนี้เจ็บคือจบเลยนะ เรียบร้อยวิ่งไปให้เขาตี ไม่น่าจะรอดนะครับผมโอเคผมต้องทิ้งนะ โอ้มันช่วยไม่ได้เขาไม่ยอมออกตั้งแต่แรกอะไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือว่าเป็นอะไรนะ โอเคขอให้โบทแล้วกันเกมเนี้ย ตัวอะไรวะเนี่ยแบบหัวใจไม่เต้นนานมากจะเสร็จอยู่แล้วเครื่องนึงอ่ะอุ้ยโอ้โหกดเฟสเรียบร้อยเพื่อน <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมตัวอะไรอุ้มเปล่าเอ้าอุ้มโอ้โหนึกว่าจะไม่อุ้มนะผมแล้วหันหน้าไปด้วยไงเสียดายน่าจะยืนรอส่องไฟนะ แต่ว่าเขาตีผมครั้งเดียวล้มไงผมก็เลยไม่กล้ายืน เล่าผมต่อเลยปะเนี่ย เครื่องนั้นจะเสร็จอยู่แล้วได้ตั้งเยอะ โอ้ก็ว่าอยู่ว่าตัวอะไรนี่อยู่ดีๆก็ตัวแดง3คนเลยงงมาก โอเคเหมือนเขาจะเดินมานะครับผม เดินมาขอลองหน่อยแล้วกันเครื่องนี้ก็ได้เยอะแล้วนะเนี่ยเฮ้ยไม่เอาอ่ะ โอเคไม่เอางั้นผมดึงนะ ไม่เอางั้นผมไปดึงเฮ้ยเขากลับมาเฝ้าอ่ะมองผมยืนมองนะ โอเคสเตลแตกเอาเพื่อนลุกดิ โอ้โห เครื่องนี้ก็ได้เยอะแล้วนะ โอเคเขาไล่เพื่อนให้ผมเดี๋ยวผมไปดึงดีกว่าปะ หรือว่ามีคนไปดึงวะ ผมขอดูเครื่องนี้ก่อนได้เยอะปะเอ้ยมีคนไปดึงแล้วโอเคสวย เครื่องนี้เสร็จนะครับผม โอเค เสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องแล้วล้มไปเลยไง ดีที่ตรงนั้นไม่ใช่ห้องวีนะผมถ้าเป็นห้องวีนี่คือ แย่มากแล้วไม้ห้องวีโดนเล่นไปตั้งแต่คือสี่เครื่องแรกส่องไฟก่อนอุ้ยโอ้โหทำไมมันกระตุกวะเนี่ยเมื่อกี้แบบถ้าส่องได้นี่โคตรไฮไลท์เลยนะ กระตุกเฉยเลยเดี๋ยวผมซ้อนตูดไงผมซ้อนเลยจังหวะเนี้ย ดังย่อครับผม ซ้อนเอ้ยโอ้โหเขาไม่แบบเขาไม่หลงว่ะ ดึงไม่ได้เดี๋ยวออกกันแล้วกัน โดนจิ้มฟรีไปก่อนหนึ่งทีมานี่มาเพื่อนขอจุ๊กหน่อยมานี่มามานี่มา <laughs> โอเคไล่ผมนะครับผมเฮ้ยไม่เอาอ่ะ เขาไม่เอาอ่ะเขาแบบไม่ใจดูชุดผมก็รู้ว่าพร้อมจูแค่ไหน <laughs> ไม่ได้เอามาเนียนเลยแล้วเนี่ย โอเค ผมดึงเลยแล้วกันไม่รู้ว่าเขา stealth หรือเปล่านะ เหมือนเขาเอ้ยเขาอยู่นู่นว่ะโอเคดึงได้ครับผม ดึงได้ดึงได้ เพื่อน โอเคเหมือนเขาจะไล่เพื่อนอยู่นะครับผมเครื่องนี้ก็ได้เยอะแล้วนะเดี๋ยวผมขอไปเครื่องนี้เลยกัน โอ้ไม่มีไม้แล้วด้วยแย่ละ มาชัวร์นี่ไงมาแล้ว โอเค ผมฉีกไปเล่นตรงนู้นดีกว่าไปเล่นตรงเครื่องเสร็จนะครับผมมีไม้อยู่ไม้หนึ่ง stealth เพื่อนล้อมผมมองไง stealth แตกไปก่อน คนนี้กลัวไม้หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวต้องลองก่อน ต้องลองแบบดูเชิงก่อนแล้วกัน วนยาวๆนะแบบเนี้ย โอเคผมก็วนยาวๆเลยจังหวะเนี้ยไปเรื่อยๆครับผมผมจะลองยึกยักสักทีหนึ่งว่าจะกลัวหรือเปล่ายึกยักอุ้ยโอ้โหตียัดมาเลย โอ้โหเพื่อนดึงฮิวเลยเพื่อน ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลยรีบฮิวก่อนที่เขาจะมาด้วยผม เพื่อนมาปะเนี่ยโอ้โหไม่ทันมาแล้วเพื่อนปล่อยปล่อยปล่อย โอเค มาแล้วเพื่อนโอ้ไม้เดียวสองคนไงแบบนี้ก็น่าจะโดนจิ้มก่อนหนึ่งทีเพื่อน โอเค จิ้มไปก่อนผมมีโทรศัพท์นะผมเล่นได้นะ โอเคเดี๋ยวผมเล่นเองเพื่อนเอาแล้วเอาผมไง มีโทรศัพท์แล้วผมเราสามารถโดนตีได้นะ วนไปก่อนผมจะไม่พับไงจนกว่าเขาจะตีผมนะเพราะว่าผมจะใช้โทรศัพท์ไง เฮ้ยคนนี้เขายัดไม้นะได้ยินข่าวนะผมขอหลอกมันที ยัง <laughs> เนี่ยคือในหัวผมตอนนั้นคือจะแบบนี้เลยเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้แบบนี้ไง โอเคน่าจะโดนตีก่อนนะไม่เป็นไรเรามีโทรศัพท์ฉีกเลยครับผม บ้านเล็กไม่มี ไม้แล้วนะผมต้องไปเล่นให้ stealth ทำไมวะน่ะ แล้วผมก็มองไงตัวนี้มีไม้ครับผมแต่ว่าเล่นยากนิดนึงนะ เล่นยากกับตัวนี้เพราะว่ามันไม่ได้ตัวสูงมากให้ไปไหนวะเนี่ย ฉีกก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าไปไหน โอเคมาแล้ว โอ้โห LT ตรงขอบแมปตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพื่อดักเปล่าอุ้ยโอ้โหน่าจะโดนก่อนแล้วหลอกกระโดดไม่หลงด้วยตายยากไปก่อนเอ้ยยังได้อยู่ โห รอดได้ไงวะเนี่ยโอเคผมพับไม้เลยนะ ผมไม่วนผมไม่วนผมไม่วน ผมไม่วนไงเราก็โดดจริงไปก่อน ใจเย็นนะเพื่อนไม่พังไม้จริงเหรอ ไม่ผมไม่มีไม้เล่นแล้วเนี่ยโอ้โหแย่ละต้องพยายามฉีกให้เข้าบัตร LT ให้ได้นะ สวยเพื่อนปั่นไฟเสร็จ ปั่นไฟเสร็จงั้นผมไปเลย ยื้อเวลาให้เพื่อนเปิดประตูสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เรายังเล่นตรงนี้ได้อยู่นะเพราะว่าบัตรลัดยังไม่มีเขาเพิ่งพังไม้ไปนะ ตอนนี้ก็ยังมีไม้อีกโอเคยาวๆบอกเลยยาวๆ วิ่งมาทางนี้พับจริงไงผมพับจริงไง โอเคตรงนี้ก็มีไม้ครับผม เพื่อนรีบเปิดประตูเลย ไม่งั้นผมน่าจะล้ม เพราะว่าเฮ้ยไม่เอาอ่ะโอเคแกะก่อน เพื่อนไหวไหมน่ะรอส่องไฟให้เพื่อนดีปะ ผมมีกัดไม้อยู่เขาไม่ได้ยินเสียงผมหรอก เพื่อนต้องพับ save ป่ะน่ะไม่พับผมก็ล้มเรียบร้อยพับโอเคสวย ประตูนี้เปิดอย่างวะ ประตูนี้น่าจะเปิดแล้วนะโอเคสวยเปิดแล้ว งั้นผมก็ออกเลยแล้วกัน ดีๆครับผม ออกได้เฉยชุดผมนี่อย่างเด่นเลยบอกให้ โอ้ยใจเย็นเพื่อนส่องไฟ แล้วผมส่องไฟก่อนออก <laughs> ส่องไฟคนดูไง
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้